ฮิตาชิ ZAX 210 LC บูมยาวครับมาขุดทำเป็นร่องน้ำให้น้ำประปา ส่วนภูมิภาคอำเภอบ้านกรวดใช้ เพราะว่าเนี่ยน้ำมันแห้งหมดเลย น้ำไม่มีเลยครับแห้งหมดเลย แห้ง ทำเป็นร่องน้ำ ใส่ดินกันดินพัง สูบปั๊บท่อแฟบสูบปั๊บท่อแฟบเลย มันไม่ได้ใช่ท่อเหล็กเป็นท่อ พลาสติก ท่อเป็นท่อพลาสติกไง ซ่อมแล้วซ่อมอีกวิ่ง 3-4 วันทำที 3-4 วันทำที กรมชลประทานก็เลยเอานำรถมาช่วยเสริมทัพ ช่วยประปา เพราะน้ำตัวนี้ใช้ทางอำเภอบ้านกรวดนะ ช่วยดูแลกันไป ยาวจริงๆเลยบุมยาว